โอ้ย กูว่าเป็นงานสุดท้ายอีนะเบิ้งส่งนี่สม
พี่เวียงพิจารณาได้ค่ะเด้อ
เอ้ย
เออ
ล่ะยังไงล่ะ
งานแล้วย้ำใดเอ้ย
บ่แล้วง่ายดอก
เป็นหยังล่ะ
เขียวเลยดิเดี๋ยวเนี่ยทั้ง
สิไปใส่
เขียวแล้วเดี๋ยวเนี่ย
เป็นหยังอีก
โรงพยาบาลเขียวแล้วเดี๋ยวเนี่ย
ว่าเป็นแมนที่ลีติแม่มันคือบอกดูเดี๋ยวนี้ มันแมนที่ลีติ
มึงหยุดนะ
เจ้านั่นละพาคอยออกมาน่ะคอยบอกให้กักตัว
ให้หมอตรวจสิให้หมอตรวจสิ หมอตรวจได้ไหมเนี่ย
งานเมย์แห่งหลายนี่แหละ จนหอดวันที่25คนนี้แต่เติมมันนี้จะหอดวันที่25กักคนนี้
เจ้าเป็นหยังเจ้าพาคอยเป็นหยัง
กูไม่ได้เป็น
อย่ามาเบา
แม่ไม่ได้เป็นไอ้ลูกหลา
อย่ามาเบา เจ้านั่นละพาคอยเป็น
ไปเบาผู้ใดสา
หลายเที่ยวแล้ว อย่าไปพูด
เลี้ยงหยังนี่เลี้ยงหยัง เลี้ยงหยัง
น้ำตาอีโควิด
ไอ้โควิด เอาล้ำเบิง
เอาละละ
เอาหลาตั้งแต่กูเป็นหลาได้ดิแม่มึงเลยดิ
เอาละ
แม่กูมาท่าผีกูจะไปท่าผีตอนนอน
แปลว่าเอาละ
เออเอาละเอาสวยๆกันแล้วกันค่ะ ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนกันแล้วกับ FC ทุกบ้านทุกหลังค่ะ
ครับผม
FC บ้านบูดนะล่ะแล้วก็หลายๆต่างๆหลายๆแห้งแล้วก็ FC บ้านหนองเวียงนะคะ วันนี้ birthday น้องเวียง
ครับ
ค่ะ
พ่อได้ยิ้มพ่อได้หัวค่ะพี่น้องค่ะ
ครับผมเมื่อนี้เป็น EP พิเศษ รับชมฟรีทั่วโลก
อย่ามาอยู่ใกล้กูเขาสิหลงกัน
โอ้ย
โอ้
ว่าจังเป็นเห็นเราแห้งเราแห้งผู้น้อยอยู่สู
ก็สุกเราแห้งให้
โอ้ยเจ็บ
โอ้ย
อ๋อเฮ็ดอะไรกันนะค่ะ
มึงจะมาเก็บอีหยังเขาจกมึงขายตอนนี้มึงยังมาเก็บอีหามึง
สมพอมูเจ้าไปน้ำกันได้สุกไล่นะเนาะ
อย่า
ไม่ใช่บุกอันโบหัวจนเจ็บท้องแล้วตอนนี้มันเป็นเหี่ยวใส่ส่งแล้วบุไม่ใช่อันนี้
ข่อยบ่คิดว่าเราสิบอกว่าจังสั้นน่ะนะ บาสก้อยตัวก็เป็นจังซี่
โอ้ยเจ็บประสันเนาะ
กับแม่น่ะละซ้อนให้หนูเป็นทั้งสี่น่ะ
สรุปเนี่ยมีทีเป็นคนสอน
แม่บริสอนจื้อดีดีแม่นไม่ใหญ่
ใหญ่จังเลย
โอ้ยแม่ไม่รู้ โอ้ยกูตายไล่แล้วล่ะ
เอาละเจ้าน่ะเอาละ
เอาให้น้องเวียงน้องเวียงขอบคุณพี่น้องเพชรเพ่งกันแล้วกันค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะขอบพระคุณพี่น้องที่เขามารับชมนะคะวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีๆนะคะ EP พิเศษนะคะ วันนี้ก็ รวมทำบุญน้ำนะคะทำบุญหาคุณพ่อน้ำนะคะ แล้วก็เป็นโอกาสดีๆที่ได้ สิพาพี่น้องมาเฮ็ดบุญน้ำกันมื้อนี้เป็นวันเกิดถือว่า เป็นวันสำคัญมากๆนะคะก็เลยส่วนพี่น้องมาทำบุญน้ำนะคะ ทั้งพี่น้องทั้งบ้านแล้วก็มื้อนี้มอบของขวัญให้กับพี่น้องแฟนเพลง ถือว่าบ่เก็บบัตรค่ะพี่ซี
แม่นค่ะ
บ่เก็บบัตรนะคะ ตอบแทนคืนนะคะ ก็คือ ก่อนหน้านี้เฮาก็ไปงานหลายเนาะพี่น้องก็ซื้อบัตรหลายหลายหลายคณะไลฟ์สดเก็บบัตรกลุ่มปิดนะคะ ก็เนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดนะคะแต่ว่าเมื่อนี้เวียงนะคะเกิดโอกาสดีๆ
แม่น
เป็นเนื่องในวันคล้ายวันเกิดนะคะ ก็เลยตอบแทนคืนพี่น้องนะคะ เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องค่ะ ขอบพระคุณพี่เจสีนะคะแม่ซีนะคะ
ค่ะ
น้องบูธ
ขอบคุณพี่น้องอะไรกันแล้วกันน้องบูธแล้วก็
ค่ะ หัวหน้าซานเล้าบันเทิงศิลป์
นางเอกซานเล้าเนี่ยนะ
นางเอกบ่
ค่ะ
อีหลีบ่
เซ็นสัญญา
เปิดโตไปนี่
เปิดตัวมื้อนี้
เอ้าอีหลีบ่
แม่นครับ
อีหลีบ่ก้อยปาด คนคิงลุก <laughs> โอ้นะคะ น้องก้อยชาลินีนะคะ แล้วก็น้องบิวนะคะ นี่เน็ตไอดอลนะคะนางเอกคือกันบ่
นางเอกรุ่นใหญ่รุ่นไฟทีวีรุ่นนี้รุ่นไฟทีวีค่ะ
นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะกราบขอบพระคุณพี่โบดำฮะ
โอ้น้องเจนโอ้น้องบูแล้วน้องที่ว่าน้องเจน
ฉายายังเกาะฉายาข่อยอ่ะ
เนี่ยก่อน
จำได้บ่
ฉายาฉายา
อัตบุพูนตีมึงยังสิมาท่วงรายการอื่นอยู่หน่อยรายการเจ้าของกันเลย
จะบอกมันเถือกได้แม่
เออ
ว่ามันเถือก
กูหลง
ยังอีก
กูหลงแล้วกูไปรายการไหนกูก็หลง
เออบัดเนี่ย
เดี๋ยวไอ้กูไปรีบเบิ่งเสียก่อน
นะคะ ขอบพระคุณพี่โบดำนะคะ
ค่ะ
พี่โบดำลำซิ่ง แล้วก็ทีมงานพี่โบดำนะคะ น้องปอนะคะ เจ้าเอิญเล่าให้ข่อยนะ
น้องคุย
ใครเบิร์นทางผีก่อนใครจะเบิร์นทางผีก่อน
เอาขวาก่อนน้องเอาทางขวาก่อน
น้องบายค่ะ
คุย
โอ้ยินถือที่สองละแม่ชื่นใจแล้วเกินหางแขกม่วงนี่
นะคะ แล้วก็กราบขอบพระคุณอาจารย์นักดนตรีนะคะ เสียวฮักซุมแซว
อ่า
แล้วก็ทีมงานไลฟ์สดนะคะ พี่บอกบูไทย พี่จุนหัวหนานะคะ แล้วก็ห้องอัดสตูดิโอมงคลสตูดิโอ พี่โค้กนะคะ แล้วก็พ่อไผ่นะคะ แล้วก็ทีมงานทุกคนค่ะ ขอบพระคุณพี่น้องค่ะ แล้วก็ทีมงานแดนเซอร์น้องทิวนะคะ พี่อุ๋มด้วยผู้จัดการเวียง แล้วก็น้องอีทนะคะ แล้วก็ที่สำคัญกราบขอบพระคุณแฟนคลับ แฟนเพลงพี่น้องทุกๆท่านนะคะ ที่มอบโอกาสแบบนี้ให้พวกเฮาศิลปินหวังว่าพี่น้องนะคะ คือสิเมตตาพวกเฮานะคะ สนับสนุนตลอดไปนะคะ EP ใดๆก็ติดตามนะคะทั้งซานเล้าทั้ง
เอ้า
พี่โบดำนำ
ฝากให้เนี่ย
ค่ะ
ฝากให้เนี่ย
ฝาก
วันที่13
วันที่ 13นี่บอก
ของนารากร
โอ้ค่ะ
ของท็อป
ให้น้องบูธเบาดีกว่า
เออ
ค่ะ ให้น้องบูธเบา
ของครอบครัวเดียวกันเนาะเอ้ย
นารากรค่ะ
วันที่ 13
13
ฝากไปน้ำมองนี่ดิ
ค่ะ มองนี้
อยู่มอง
นี่บ่มองเก้านี่บ่
ค่ะเจซี่มาอีก
แม่นครับ
ค่ะ
เจซี่มาคือเก่า13มานี่
เอา
14กระจายเกินร้อยเจซี่ก็ไปอีกค่ะ
ไปน้ำกันไปน้ำกันใจเกินร้อย
ไปน้ำกัน บ่เออไปน้ำกันกับเวียงค่ะ
16
พี่โบดำด้วย
15
ฮะ15ใส่
บ่บอก
จะเป็นงานหลายค่ะ
มันหลายซะเหลือเกิน
16
มันหลายหน่อย
16พยกเลิกแล้วครับพี่น้องครับ
ท่านยก
เฮ้ย
เพราะว่า
ยกเลิกแค่นั้นเนี่ย
แม่นบ่
เขาไปถ่าในกลุ่มบักหลายแล้วเออซานเล้าเขาเบาแน่
16ซานเล้าบันเทิงศิลป์เต็มรูปแบบเวทีใหญ่ละกันเวที 25 เมตร เครื่องเสียงชุดใหญ่ค่ะ
เบาไป
แสงสีร่างการหางเครื่อง 300 400ชีวิตค่ะ
เนี่ย
หลายค่ะ
ต้องซื้อบัตรใครเบิ้งโอ้ยคนทิ้งลูก
ตื่นเต้นติยิ่งใหญ่ติ
เฮ้ย
คนที่ลูกยิ่งใหญ่ติ
ยิ่งไงโอ้ยโอ้ย
เป็นหยัง
เป็นหยังแม่จะเป็นหยังอีก
กูตื่นเต้น
โอ้ย
มาเสียให้ว่าหนาเบาดู
เบาหยัง
เอาบอกคือกูเบาว่าหันเบ
เออคือเล่าเบาล่ะพี่น้อง
EP 10เนาะของน้อง EP ที่10เนาะ
EP ที่10ค่ะ
สุดยอดมากนะคะกับเป็นกำลังใจให้หมู่เฮานำนะคะแล้วก็14อย่าลืมให้กำลังใจพี่บอยสิทธิชัยเนาะพี่โบดำ
ค่ะ ฝาก
กับน้องเลี้ยงกับแม่
ฝากอีกเนี่ย
ฝากหยังอีก
22โอ้ย20
20
20ของหนุ่มวิลาวัน
22
โอ้20พี่นุชวิลาวัน
ค่ะ
22 22
22 22
22
มากมาก
ของมากิรพันธ์ค่ะ
หลายซะเหลือเกินพี่น้องค่ะ
25ไม่พัชรีเออเนาะจืดเลยทำดี
มันหลายอยู่แม่ศิลปินเพิ่นแวะมาเยี่ยมเยียนไทยพี่น้องทางร้อยเอ็ดนี่หลายกระดอ
ที่เดี๋ยว
สำคัญว่าสิโบย
เดี๋ยว มึงเจอครัวโควิดมามึงสิหนาวเดี๋ยว
มันมามาดอกกระเทยร้อยเอ็ดไฮคือแห้งนี่
ที่อันมูนอนอยู่โรงพยาบาลเป็นหยังสัน
ยังเกาะ
มูนอนอยู่โรงพยาบาลเป็นหยังสัน
เดี๋ยวมันก็ออกมาแล้วตัวผู้หนึ่งน่ะ
ชื่อไหน
อืม
สาธุเด้อ
เป็นยังอีก
เทพบุตรเทวดา
เจ้าค่ะ
ห้อยลูกหลาติดได้ไหม
สิว่าไปอีกนะแม่คันติดบ้านนี้เขาจะได้เห็นงานอีหยัง
กูอยากสบายกูอยากนอนคือเขา14 15มือ
โอ้ย
แมนบอ
ฮะ
แมนบอ
เจ้าบ่ได้นอน14มื้อได้แม่
เป็นหยัง
เออ
นอนไปเลย
ที่
ลงปอด
เอาขอบคุณพี่กับคุณน้องกันแล้วกันไม่ใช่เรื่องไปหนาเวลาผ่านบ้านไรค่ะ
จ้า
ขอบคุณน้องเวียงนฤมล FC เวียงนฤมล FC บ้านนาราบูธแล้วก็ FC ทุกผู้ทุกคนก็แล้วกันค่ะถึงเออว่าเอ่ยหน้ามันหลายแห้งจนราคาสอบพี่เนาะ
อีก
มันหลายคนหลาย
เออ
เอ้าเต้ยไล่ยาวๆให้พี่น้อง
เตยล่ายาวๆใน
ฟอดหวานๆเนาะแม่เนาะ
นะครับ
ฟอดมันหวานเข้มๆไปแน่ไปนี่แหละเอามอนาทีโดยอาจจะภาพใหญ่ก็แล้วกันน้องเวียง
ค่ะ
เชิญรับชมรับฟังจ้า
บอก
สิลองเพลงหยัง
เออเออเออ
โอ้ยรับไป
บอกเมื่อกีตาร์ได้เป็นคากมูเดี๋ยวนี้
ฮัลโหล
เออ
เออ
เราก็ไม่แดกแล้วมูแดกตะลูกชิ้นมึงสิเมาให้จะมาขี่ขาเขา
เออ
เอ้ามอนาทีเจ้าภาพก็แล้วกันค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ คนถึกทีมยิ้มเมื่อวานค่ะอาจารย์
โอ้ย
ลงศูนย์แบบหวานๆ
เนี่ย
โอ้ย
ว้ายเนาะแม่เอ้ย
เดี๋ยวตื่นหนึ่งมันลงศูนย์เหรอมึง
ขอบพระคุณทุกกำลังใจนะคะ พี่น้องที่สนับสนุนเข้ามานะคะ ขอบพระคุณน้องๆ พี่ๆ ศิลปินด้วยนะคะ ที่มาร่วมการร่วมงานวันนี้ค่ะ ละพอแต่เหลียวน้อยเห็นอาย คนทำใจบ่ทัน